แม่40 50เนี่ยเริ่มท้อใจแล้วว่าโหฉันแบบ50 60แล้วเนาะฉันจะมีโอกาสหายเป็นฝ้าไหมนะคะบอกตรงนี้เลยว่ามีโอกาสหายแน่นอนแม่ถ้าแม่มาเจอแบรนด์ MIRAKU เนี่ยแหละบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของกำจัดฝ้าแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างล้ำลึกแน่นอนนะคะแม่ขานะคะแม่มีปัญหาริ้วรอยตีนกาบนใบหน้าแล้วแม่ก็มีฝ้าด้วยนะคะแม่อยากใช้ครีมสักตัวของแบรนด์ MIRAKU เนี่ยแม่จะใช้ตัวไหนดีนะคะแนะนำเป็นตัวเซรั่ม MIRAKU ตัวนี้เลยค่ะเป็นเซรั่มเกาหลีตัวนี้ค่ะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วตัวนี้เขาก็มีใบรับรองมาด้วยนะคะนี่เลยนะคะแม่จ๋าตัวนี้เขามีใบรับรองมาด้วยนะที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของลดรอยตีนกาลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเราแล้วก็ตัวนี้จะช่วยกำจัดฝ้าได้ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเซรั่มเกาหลีค่ะที่มีส่วนผสมของดอกทานตะวันค่ะของไข่ปลาแซลมอนแล้วก็เม็ดแคปซูลสีทองนั่นเองนะคะจะผสมรวมกันอยู่ในนี้เลยแล้วที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆตัวนี้นะคะขนาด 30 ml ตัวนี้ขนาด 30 ml นะแม่นะจากราคาปกติเนี่ย1ขวดแบบนี้ค่ะขนาด 30 ml อยู่ที่ 2,900 บาทนะวันนี้ถ้าใครจะกดสั่งกดซื้อวันนี้เอาไปในราคาเพียง 1,290 บาทถ้วน